คนสำเร็จนั้นต้องเข้าใจ หลายอย่างในธรรมชาติที่เกิดขึ้น ที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา วันนี้แม่จิ๊บได้นำ ดำรัสจากพระพุทธเจ้า มาอ่านให้ลูกๆฟัง เมื่อฟังแล้วลูกๆจะเข้าใจว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะทำใจได้ แต่เราจะต้องฝึกนะคะลูก ลองฟังดูนะคะ อันนี้เป็นดำรัสพระพุทธเจ้านะคะ เป็นธรรมวินัยจาก พุทธโอษฐ์ เราตรวจดูโลกด้วย พุทธจักขุแล้ว เราได้เห็นสัตว์ทั้งหลาย อาจสอนให้รู้ได้ง่ายบ้าง ยากบ้าง และบางพวกเห็นโทษ ในปรโลก โดยความเป็นภัยอยู่ก็มี เปรียบเหมือนในหนองบัวอุบล บัวปทุม บัวบุญทริก ดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำ เจริญในน้ำ อันน้ำพยุงไว้ ยังจมอยู่ในน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำ เจริญในน้ำ อันน้ำพยุงไว้ ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำ เจริญในน้ำ อันน้ำพยุงไว้ โผล่ขึ้นพ้นน้ำ อันน้ำไม่ถูกแล้ว มีฉันใด ราชกุมาร เราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้น ก็จะมี บัวอะไรคะ สาม <laughs> แม้จะติดสี่อยู่เรื่อยเลยนะคะ เพราะเรียนมาสี่เหล่า แต่ไม่ใช่นะคะลูก พุทธเจ้าตรัสแค่มีแค่สามเหล่า ก็จะมีคนเก่งไปเพิ่มเติมนั่นแหละค่ะ บางคนก็บอกว่าบัวที่ถูกหินทับเหมือนกัน <laughs> ชิปก็เคยพูด โอเคค่ะ สามเหล่านะคะ บัวที่จมอยู่ในน้ำก็คือไม่โผล่ขึ้นสักที บัวที่ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำคือติดน้ำอยู่แต่ก็โผล่ขึ้นมา ดอกโผล่แต่ก็ติดน้ำ และเหล่าที่สามก็โผล่ขึ้นพ้นน้ำแล้ว เราก็คงมองเห็นนะคะ สิ่งที่แม่จิ๊บมาอ่านให้ลูกๆฟัง ก็เพราะว่าหนึ่งแม่จิ๊บจำไม่ได้กลัวพูดผิดนะคะสองพระพุทธเจ้าไม่ให้ ตัดต่อหรือเติมคำพูดของพระองค์แม่จิ๊บอ่านเลยดีกว่านะคะ ก็มีแค่บัวสามเหล่า เพราะฉะนั้นในครูในคนที่เป็นครูเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นเพื่อนเป็นคบใครก็แล้วแต่ใครก็แล้วแต่บนโลกแห่งนี้นะคะ ที่เราได้สื่อกันคบกัน ก็จะมีอยู่ในประมาณว่า มีก็ให้เทียบนะคะลูก บัวที่อยู่ใต้น้ำก็จะเข้าใจยากหน่อย บัวที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาก็จะโอเคนะคะ ถ้านับเป็นเกรดก็เกรด B เนาะ โผล่พ้นน้ำก็ A บวกบวกก็แต่ละระดับก็จะมี ช้อยของเขาไปนะคะ คนที่เป็นครูก็ให้ตระหนักว่าอย่าอะไรคะลูกคืออย่า ทำให้ อย่าหวังนะคะอย่าหวังให้ใครเหมือนใคร เราจงเข้าใจเขาว่าเขาคือบัวที่อยู่ใต้น้ำโผล่พ้นน้ำหรือเหนือน้ำนะคะลูกขา ขายประกันที่เป็นครูขายประกันที่เราออกไปคุยกับใครเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปเปรียบได้เหมือนกันนะคะมันจะได้สบายใจ เบอร์โทรศัพท์นะคะลูกขอเหมือนเดิมฝากไว้ในเพจนะคะแม่จิ๊บจะให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับนะคะถ้าหากว่าอยากจะทดลองมาฟัง ในการขายประกันว่ามันเป็นยังไงมันเหมาะกับเราไหมเราก็ลองดู หากฟังแล้ว ฟังว่าเอ๊ะหนูจะไปสอบที่ไหนเนาะหนูจะใครจะติวสอบให้หนูใครจะพาหนูออกภาคสนามอันนี้แม่จิ๊บตบท้ายทุกคลิปนะคะอยากให้ลูกๆลองดูนะคะพิสูจน์ดู แม่จิ๊บก็เข้ามาแบบ แค่อยากมาหารายได้พิเศษแต่ตอนนี้ก็อยู่38ปีแล้วมีลูก2คนนะคะก็มาช่วยคนหนึ่งมาช่วยตั้ง20กว่าปีคนหนึ่งก็มาช่วยเกือบ20ปีแล้วนะคะ ทั้งคู่นะคะคำว่าทั้งคู่ก็คือมีลูกสะใภ้คนเล็กลูกเขยคนโตก็ มาเป็นเจ้าของสำนักงานทั้งคู่ แล้วก็มี3สำนักงานนะคะแม่จิ๊บนะคะสำนักงานลูก1 2แห่งและสำนักงานแม่จิ๊บกับท่านผอ.สุนัย ลองดูนะคะลูกเผื่อใช่เราหวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันขอทุกคนโชคดีค่ะ